หนึ่งสองแปดจุดห้า ครับ ริคาโด หนึ่งสองแปดจุดหก อ่าแล้วครับ track ตอนนี้เริ่มหนึบขึ้นนะครับ จากการที่ โอ้โห รถนี่ออกมา ยี่สิบ คัน แล้วก็วิ่งทับ Racing Line กันไปเรื่อยๆนะครับ ความร้อน จากยางนะครับ ยางที่ร้อนและเยิ้มหนึบ ถูกทับลงไปครับบนตัว track นะครับ จะทำให้บริเวณ Racing Line เนี่ยมีความหนึบเพิ่มขึ้นนะครับ เวลาก็จะทำได้เร็วขึ้น ยังไม่แน่ไม่นอนครับ เอาเป็นว่าเอาผลของการ qualify ณตอนนี้ก่อนนะครับ กับ grid กับการออกสตาร์ทลำดับการออกสตาร์ทสำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะหนึ่งถึงสิบเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะเป็นเช่นนี้นะ แต่ต้องมาติดตาม อัปเดตกันในช่วง grid start นะก่อนการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น